ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเดียวคำตอบก็มีแต่เตรียมเตรียมเตรียม ท่านมองออกนอกหน้าต่างท่านเห็นฝุ่น นั่นแหละครับคำตอบท่านเลยมีแต่ฝุ่น ผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับ ผมถามค่อนข้างชัดเจนว่า มาตรการที่ได้ดำเนินการเพื่อป้องกัน การเผาภาคการเกษตรก่อนที่ฝุ่นจะเกิด ผมถามแค่นี้ประโยคเดียว ตอบไม่ได้ตรงคำถามเลย แล้วก็ถ้าเราฟังคำตอบของท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านจะพูดคำว่าเตรียม เยอะมากๆเตรียมทุกอย่าง แต่ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ นี่คือการเตรียมทุกอย่างที่ไม่ได้ทำสักอย่างเลยสิ่งแรกที่ทำได้เลยนั่นก็คือมาตรฐานบังคับ สินค้าการเกษตรที่มีที่มาจากการเผา เรามีกฎหมายอยู่แล้วพรบมาตรฐานและสินค้าเกษตรสามารถบังคับใช้ได้เลยท่านไม่ทำเราสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ในการห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรที่มีที่มาจากการเผาที่เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าเตรียมทำ อันนี้ทำได้เลยนะครับ ตามพรบฉบับเดิมที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ ในการห้ามนำเข้าตามมาตรฐานบังคับท่านก็ไม่ทำ แล้วกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรครับ ออกประกาศนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบปลอดภาษี ออกมาเนื้อหาไม่ได้ต่างอะไรกับปี67เลย ไม่ได้มีการให้ผู้นำเข้าระบุพื้นที่แปลงเพาะปลูก พิกัดไม่บอก